ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่4สิงหาคม ดวงจะเกิดอะไรบ้าง โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตานี้พยายามยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนายืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใคร การที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องบังเกิดขึ้นในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่เบื่อหน่าย กับทุกสิ่งทุกอย่าง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ไม้เท้านะครับขี่ม้าถือไม้เท้า บ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนากำลังจะเปลี่ยนไป ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวโลกนี้มันโหดร้าย สีไม้เท้ากำลังเกิดขึ้นในโชคชะตาลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนโดนบีบบังคับเอาไว้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงนี้ต้องอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษ ท่านจะเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคเพราะดวงนี้จะได้แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดารถใหม่ป้ายแดง BMW Ferrari Lamborghini ครับมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์นะครับ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยมเตีย ด้วยบุญกุศลวาสนา รับเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตา Eight of Pentacles รางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านทำไมยังไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองครับ โชคชะตานี้ตกตำแหน่งต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามีใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ Hanged Man บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตานี้ตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วท่านจะได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะผมทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมแก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดานะผมท่านควรที่จะต้องจินตนาการภาพเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง นะถึงแม้ปัญหาต่างๆจะมีอุปสรรคเข้ามาหมู่มารเยอะแยะมากมายดวงชะตานี้ก็ต้องจริงจังในชะตาชีวิตชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับผมท้ายคลิปรับฟังชาวราศีเมษ ดวงจะเกิดอะไรบ้าง นะครับ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ ท้องฟ้าได้เรียงแถวดวงดาวในลักษณะที่จะนำพาคุณเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ราวกับนักสำรวจที่กำลังจะเหินฟ้าขึ้นไปสู่ดินแดนใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่รอให้คุณไปเปิดเผย ด้านการงานและอาชีพ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด เหมือนกับน้ำพุร้อนที่ปะทุขึ้นมาจากใต้พื้นดิน ความเป็นนวัตกรที่อยู่ในตัวคุณจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่ หากคุณทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่างเช่น การออกแบบ การตลาด เทคโนโลยี หรือสื่อมวลชน คุณจะพบว่าไอเดียใหม่ๆ ไหลเวียนเข้ามาในหัวของคุณอย่างไม่ขาดสาย ลองนึกภาพคุณเป็นนักประดิษฐ์ที่กำลังนั่งอยู่ในห้องทำงาน แล้วไฟแห่งความคิดสุกใสก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวอย่างกระทันหัน ความคิดเหล่านั้นไม่ใช่แค่ความคิดธรรมดา แต่เป็นความคิดที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของทีม หรือองค์กรของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่น หากคุณทำงานในแผนกไอที คุณอาจจะนึกถึงระบบใหม่ ที่จะช่วยลดขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนให้เรียบง่ายขึ้น หรือหากคุณทำงานด้านการตลาด คุณอาจจะคิดได้ถึงแคมเปญที่แหวกแนว และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า อย่างไรก็ตาม การนำความคิดเหล่านี้ไปปฏิบัติจริงนั้น จะต้องอาศัยความอดทนและความมุ่งมั่น เพราะบางครั้งคนรอบข้างอาจจะยังไม่เข้าใจหรือไม่เห็นภาพในสิ่งที่คุณเห็น คุณจึงต้องเตรียมใจที่จะอธิบาย และนำเสนอไอเดียของคุณด้วยความชัดเจนและน่าเชื่อถือ การมีพันธมิตรหรือคนที่เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ จะเป็นกุญแจสำคัญในการผลักดันโครงการต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จ สำหรับชาวกุมที่กำลังหางานใหม่ หรือกำลังคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอจากบริษัทที่มีวัฒนธรรมการทำงานที่เปิดกว้าง และให้อิสระในการคิดสร้างสรรค์ หรืออาจจะมีโอกาสได้ทำงานในโครงการพิเศษ ที่จะช่วยขัดเกลาทิศทางชีวิต และเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับคุณ ด้านการเงินและการลงทุน ในด้านการเงิน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจำเป็นต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการจัดการเงินทุน เหมือนกับเจ้าของร้านค้าขายของเก่า ที่ต้องแยกแยะว่าของชิ้นไหนมีค่า ของชิ้นไหนเป็นเพียงของเก่าธรรมดา คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างความต้องการที่แท้จริง กับความอยากได้ที่เกิดขึ้นชั่วครู่ รายได้ของคุณในเดือนนี้อาจจะมีความผันผวนบ้าง โดยเฉพาะหากคุณทำงานแบบฟรีแลนซ์หรือมีรายได้จากการทำงานที่ไม่คงที่ บางช่วงอาจจะมีเงินเข้ามามาก แต่บางช่วงอาจจะค่อนข้างน้อย เหมือนกับเกษตรกรที่ต้องเผชิญกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง บางครั้งได้ผลผลิตดี บางครั้งพอประทังชีวิต ดังนั้นการออมเงินในช่วงที่มีรายได้ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับการลงทุน คุณควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่รีบร้อนหรือตามกระแสโซเชียลมีเดีย แทนที่จะลงทุนในสิ่งที่ดูน่าสนใจในตอนนี้ คุณควรมองหาโอกาสการลงทุนที่มีพื้นฐานมั่นคง และสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ เช่น การลงทุนในกองทุนที่มีผลตอบแทนสม่ำเสมอ หรือการซื้อหุ้นของบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตในอนาคต หากคุณมีหนี้สิน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการจัดทำแผนการชำระหนี้ที่เป็นระบบ เริ่มจากหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน แล้วค่อยไปสู่หนี้อื่น ๆ ตามลำดับ การมีแผนการที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์และมีกำลังใจในการดำเนินต่อไป ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกุมที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรัก เหมือนกับได้เปิดหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจและไม่คาดคิด คุณอาจจะพบเจอกับคนที่มีเสน่ห์พิเศษที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่ประเภทที่คุณเคยสนใจมาก่อน ลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในร้านหนังสือเก่าแห่งหนึ่ง แล้วเจอกับคนที่กำลังอ่านหนังสือเล่มเดียวกันกับที่คุณกำลังมองหาอยู่ เมื่อสายตาสบกัน คุณรู้สึกถึงประกายไฟที่ลุกโชนขึ้นมา การสนทนาที่เริ่มต้นจากหัวข้อธรรมดาอย่างหนังสือ กลับกลายเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต ความฝัน และมุมมองต่อโลก คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนนี้ อาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีแนวคิดที่แปลกใหม่ หรือมีประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจ พวกเขาอาจจะเป็นศิลปิน นักเขียน นักท่องเที่ยว หรือคนที่ทำงานในสายอาชีพที่ไม่เหมือนใครๆ การได้พบเจอกับคนแบบนี้จะเป็นการเปิดหูเปิดตา และทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆของชีวิต อย่างไรก็ตาม การสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนจะต้องอาศัยเวลา และความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรรีบร้อน ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำ ให้ปุ๋ย และดูแลอย่างสม่ำเสมอจึงจะโตเป็นต้นไผ่ใหญ่ที่แข็งแรง ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับคำเชิญไปร่วมงานสังสรรค์ งานเลี้ยง หรือกิจกรรมต่างๆ เป็นจำนวนมาก อย่าลืมแต่งตัวให้ดูดีและมีเสน่ห์ เพราะโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ จะมีมากขึ้น โดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ วัฒนธรรม หรือเทคโนโลยี ด้านความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวกุมที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกัน เหมือนกับคู่นักเดินทางที่กำลังเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ไปพร้อมๆกัน ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงในแง่บวก คุณและคู่ครองอาจจะตัดสินใจทำสิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน เช่น การไปเรียนคลาสเรียนรู้ทักษะใหม่ การเริ่มต้นโครงการหรือธุรกิจเล็กๆ ร่วมกัน หรือการวางแผนการเดินทางไปยังสถานที่ที่ทั้งคู่ยังไม่เคยไปมาก่อน ลองจินตนาการว่าคุณและคู่ครองตัดสินใจเรียนเต้นรำลาตินร่วมกัน แม้ที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อน ในตอนแรกอาจจะงุ่มง่ำและขำถำกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่ก็เริ่มเข้าใจจังหวะและการเคลื่อนไหวของกันและกัน ความผิดพลาดกลายเป็นเสียงหัวเราะ และความสำเร็จเล็กๆ กลายเป็นความภาคภูมิใจที่มีร่วมกัน อย่างไรก็ตาม เดือนนี้อาจจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าคู่ครองของคุณไม่ค่อยเข้าใจความคิดหรือมุมมองของคุณ โดยเฉพาะเมื่อคุณมีไอเดียแปลกใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต สิ่งสำคัญคือการสื่อสารด้วยความอดทนและความเข้าใจ อธิบายให้เขาฟังถึงเหตุผลเบื้องหลังความคิดของคุณ และเปิดใจรับฟังมุมมองของเขาด้วย การประนีประนอมและการหาจุดสมดุล จะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรง เหมือนกับการเล่นกีฬาเป็นทีม ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงทีมโดยรวมด้วย หากคุณกำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนใหม่ในความสัมพันธ์ เช่น การมั่น การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน ความชัดเจนในเป้าหมายและความตั้งใจของทั้งสองฝ่าย จะช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง โดยรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเปลี่ยนแปลงในแง่บวกสำหรับชาวราศีกุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือความรัก กุญแจสำคัญคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ ใช้ปัญญาในการตัดสินใจ และรักษาความสมดุลในทุกด้านของชีวิต จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ เพราะดวงดาวกำลังเรียงตัวเพื่อส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้าน
ดวงชะตาชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ การเดินทางสู่ความสำเร็จที่รอคอยสำหรับชาวราศีกุม เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มีลักษณะคล้ายกับนักเดินทาง ที่กำลังเดินทางข้ามสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความเป็นจริง พลังงานรอบตัวคุณเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ลักษณะเด่นของดวงชะตาเดือนนี้ คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็น ค่อยปลาย แต่มีความหมายลึกซึ้ง เหมือนกับการที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นในตอนเช้า แสงสว่างเริ่มต้นจากเส้นขอบฟ้า แล้วค่อยๆส่องสว่างไปทั่วทั้งท้องฟ้า ชีวิตของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นนั้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็น ค่อยปลาย แต่เมื่อมองรวมๆแล้วจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ด้านการงาน การก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง ในด้านการทำงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมจะได้รับการยอมรับในความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง เหมือนกับนักดนตรีที่ได้แสดงบนเวทีใหญ่เป็นครั้งแรก ความกระตือรือร้นและพลังงานในการทำงานจะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับคุณที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ อาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการสำคัญ หรือได้เข้าร่วมในทีมงานที่มีความท้าทาย ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจจะได้รับโอกาสในการวางแผนแคมเปญใหม่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือหากคุณทำงานด้านเทคโนโลยี คุณอาจจะได้เข้าร่วมในการพัฒนาระบบใหม่ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการขยายฐานลูกค้าและพัฒนาบริการใหม่ คุณจะพบว่าความคิดใหม่ๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับน้ำพุที่ไม่เคยแห้ง ไอเดียเหล่านี้จะช่วยให้ธุรกิจของคุณแตกต่าง และโดดเด่นจากคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม การทำงานในเดือนนี้จะต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นสูง เหมือนกับการปีนเขาที่สูงชัน บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้า หรือท้อแท้ แต่เมื่อมองไปข้างหน้าจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามรออยู่ คำแนะนำสำคัญคือให้คุณวางแผนการทำงานอย่างชัดเจน แบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานเล็กๆ และเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในแต่ละขั้นตอน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้จะมีโอกาสที่น่าสนใจหลายตำแหน่ง โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การสื่อสาร หรืองานสร้างสรรค์ การเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์งาน ควรเน้นไปที่การนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการปรับตัว ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ชาญฉลาด ด้านการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสวนที่กำลังเจริญเติบโต มีทั้งผลไม้ที่สุกงามพร้อมเก็บเกี่ยว และต้นกล้าที่ต้องการการดูแลเพื่อให้เติบโตในอนาคต การเงินในช่วงนี้จะมีเสถียรภาพที่ดี แต่ต้องอาศัยการวางแผนและการบริหารจัดการที่ชาญฉลาด รายได้หลักของคุณจะมีความมั่นคง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นจากผลงานที่ดีในด้านการทำงาน เหมือนกับเกษตรกรที่ดูแลนาข้าวด้วยความใส่ใจ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะได้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ การลงทุนระยะยาวที่คุณได้วางแผนไว้ในช่วงที่ผ่านมา จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าท้อใจ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในด้านการลงทุนเพื่อพัฒนาตนเอง เช่น การเรียนต่อ การเข้าอบรม หรือการซื้ออุปกรณ์เพื่อช่วยในการทำงาน ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เปรียบเสมือนการซื้อเมล็ดพันธุ์คุณภาพดี เพื่อปลูกในสวนของตนเอง แม้จะต้องลงทุนในตอนแรก แต่จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในระยะยาว สำหรับการลงทุน เดือนนี้เหมาะสมกับการกระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ใส่ตะกร้าเดียว ควรแบ่งการลงทุนออกเป็นหลายประเภท เช่น หุ้น พันธบัตร ทองคำ หรือกองทุนรวม การลงทุนในช่วงนี้ควรมุ่งเน้นไปที่ความมั่นคงมากกว่าผลตอบแทนสูง เหมือนกับการเดินทางไกล ความปลอดภัยสำคัญกว่าความเร็ว โอกาสทางการเงินที่น่าสนใจ อาจมาจากการร่วมมือกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว เช่น การร่วมลงทุนในธุรกิจเล็กๆ หรือการซื้อขายสินค้าออนไลน์ แต่ควรศึกษารายละเอียดอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ และต้องมีสัญญาที่ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต การออมเงินในเดือนนี้ควรมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น เงินสำรองฉุกเฉิน เงินสำหรับการท่องเที่ยว หรือเงินเพื่อซื้อสิ่งที่ต้องการในอนาคต การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการประหยัดและบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้น ด้านความรัก การเปิดใจและการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง ความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสวนดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่ง มีสีสันที่สวยงามและกลิ่นหอมที่หอบลมส่งมา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายและน่าจดจำสำหรับคนโสด การเปิดรับโอกาสใหม่ สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต เหมือนกับการเปิดหน้าต่างบ้านหลังจากฤดูหนาวที่ยาวนาน อากาศบริสุทธิ์และแสงแดดอบอุ่นจะเข้ามาเติมเต็มห้องที่เคยมืดมิด คุณจะมีโอกาสพบเจอกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นในงานเลี้ยงของเพื่อน ในหลักสูตรเรียนใหม่ที่คุณลงทะเบียน หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ คนที่คุณจะพบอาจจะเป็นคนที่มีความคิดและมุมมองที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยรู้จัก ทำให้คุณรู้สึกสนใจและอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ชอบความสงบสุข คุณอาจไปพบกับคนที่มีพลังงานสูงและชอบผจญภัย ตอนแรกอาจรู้สึกว่าแตกต่างกันมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่าความแตกต่างนี้กลับทำให้ชีวิตของคุณมีสีสันและความตื่นเต้นมากขึ้น สำหรับการเข้าสังคมและการทำความรู้จักคนใหม่ ควรเน้นไปที่การเป็นตัวเอง และแสดงความสนใจในสิ่งที่อีกฝ่ายพูด อย่าพยายามแสร้งทำเป็นคนอื่น เพราะความจริงใจจะดึงดูดคนที่เหมาะสมมาหาคุณ การสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ หรือโซเชียลมีเดียก็มีโอกาสที่ดี แต่ควรระวังและใช้วิจารณญาณในการตัดสินคนใหม่ สำหรับคนมีคู่การเสริมสร้างความเข้าใจ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกัน เหมือนกับการดูแลรักษาต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวน ต้องใส่ปุ๋ย รดน้ำ และตัดแต่งกิ่งใบเพื่อให้เติบโตอย่างสวยงาม ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะมีความลึกซึ้งมากขึ้น คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องส่วนตัวที่ไม่เคยเล่าให้ฟังมาก่อน การแบ่งปันความรู้สึก ความฝันและความกังวลจะทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น และรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น อย่างไรก็ตาม อาจจะมีช่วงเวลาที่เกิดความเข้าใจผิด หรือมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องบางเรื่อง เหมือนกับการเดินทางด้วยกันในเส้นทางที่มีทั้งถนนเรียบและทางขรุขระ สิ่งสำคัญคือการใช้การสื่อสารที่เปิดเผยและซื่อสัตย์ อย่าเก็บความรู้สึกไว้ในใจ แต่ควรหาเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมที่ควรทำร่วมกันในเดือนนี้เช่น การเดินทางท่องเที่ยวในที่ใกล้ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ร่วมกัน เช่น การทำอาหาร การเต้นรำ หรือการเล่นกีฬา หรือการจิตอาสาช่วยเหลือสังคม กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยสร้างความทรงจำดีๆ และเสริมสร้างความผูกพันระหว่างกัน สำหรับคู่ที่คิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่จริงจังมากขึ้น เช่น การมั่นหรือการแต่งงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนและคุยกันเรื่องอนาคต ควรหาเวลานั่งคุยกันอย่างจริงจัง เรื่องความต้องการ ความคาดหวังและเป้าหมายในชีวิต เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งคู่มีความเข้าใจที่ตรงกัน สรุปการเดินทางสู่ความสมดุลในชีวิต เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการค้นพบตัวเองในหลายมิติ ทั้งในด้านการทำงาน การเงินและความรัก ความท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นจะเป็นบันไดที่ช่วยให้คุณก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ความสำเร็จที่คุณจะได้รับไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลมาจากความพยายาม ความอดทน และการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของคุณเอง จงจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดี แม้ว่าบางครั้งจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนำพาความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณ เหมือนกับผีเสื้อที่ต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากหนอนก่อนจะบินได้อย่างสวยงาม